สวัสดีสมาชิกครับชวนชมอีโคคาร์สภาพสวยๆนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานแบบประหยัดทนทานใช้ง่ายดูแลสบายนะครับ NISSAN ALMERA ปี สองพันสิบสาม ครับตัวท็อปเลยครับสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับรถอยู่แถวตลิ่งชันกรุงเทพนะครับตลิ่งชันกรุงเทพรถโดยรวมสวยมากๆนะครับเป็นสีพิเศษนะครับ Midnight Blue นะครับคันนี้ไม่ใช่สีดำนะครับจะเป็นสีกรมนะครับเรียกว่าถ้าท่านกำลังหานะครับคันนี้สภาพโดยรวมสวยมากๆนะครับสีสันสวยงามเงาฉ่ำดูแลศูนย์ตลอดนะครับเอกสารครบพร้อมขับพร้อมขายบริการจัดส่งทั่วไทยครับบริการจัดส่งทั่วไทยใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับสุดคุ้มแน่นอน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยโทรไปไลน์ไปขอคลิปขอรูปได้เลยนะครับและคลิปก็อยู่ท้ายวิดีโอนี้นะครับมีเยอะมากๆนะครับคลิปรอบคันคลิปภายในมีครบหมดนะครับคันนี้สวยๆนะครับเป็นตัวท็อปนะครับภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมจากโรงงานพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วก็พุชสตาร์ทนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับตัวท็อปนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับคันนี้ประวัติชัดเลยครับดูแลศูนย์ดูแลดีเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่มีดังมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใครกำลังหารถใช้งานเน้นอีโคคาร์นะครับคันนี้พร้อมๆเลยครับสนใจนะครับเน้นโทรเจรจาเลยนะครับมีรูปมีคลิปนะครับโทรไปขอไปเลยครับขอรูปขอคลิปขอวิดีโอคอลได้นะครับสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ กับผม การันตีการจัดส่งนะครับจับจองกันได้ทันทีนะครับถ้าจองแล้วไม่ได้รถนะครับมาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยครับกล้าการันตีการจัดส่งเอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับกุญแจรีโมทอยู่ครบคู่มืออยู่ครบรถเดิมรถสภาพงามเน้นหาเอาไปใช้งานโทรเจรจาโทรสอบถามมาชมมาเช็คทดลองขับนะครับรถอยู่ตลิ่งชันกรุงเทพนะครับตลิ่งชันกรุงเทพย่านบางแคนะครับโทรได้ไลน์ได้ติดต่อไปเลยนะครับรถโดยรวมสวยครับและรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเพราะว่าทนแล้วก็กว้างสำหรับอีโคคาร์นะครับที่มีพื้นที่ใช้สอยนะครับภายในก็กว้างกระโปรงหลังก็กว้างนะครับใส่ของได้เยอะนะครับเน้นนะครับเดินทางอำนวยความสะดวกใกล้ไกลไปได้นะครับเป็นอีโคคาร์นะครับมีคลิปมีรูปอยู่ด้านหลังอีกเยอะเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับมาชมมาเช็คทดลองขับนะครับเป็นตัวเลือกสำหรับสมาชิกที่กำลังหาอีโคคาร์นะครับโดยรวมคือสวยแล้วก็พร้อมขับพร้อมขายแล้วก็ดูแลศูนย์ประวัติดีนะครับเนี่ยไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสมบูรณ์มากๆนะครับชมได้เช็คได้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบสมบูรณ์ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับรูปมีคลิปมีนะครับดูกันยาวๆท้ายคลิปก็จะมีวิดีโอนะครับมีรูปรอบคันมีคลิปรอบคันนะครับสนใจนะครับโทรเลยครับติดต่อได้เลยครับรับประกันการจัดส่งรับประกันการโอนจัดส่งทั่วไทยนะครับโอนไม่ได้ซื้อคืนแถมเงินค่าเสียเวลาให้ด้วยครับขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ
จกพับข้างนะครับ อ่าปิดนะครับ พับมาแล้วนะครับ อ่าเปิดนะครับ เปิดทั้งสองข้างนะครับ มีปรับกระจกนะครับ อ่าขวา ซ้ายนะครับขึ้นลง โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวดูข้างโน้นนะครับ ซ้าย ขวา ขึ้น ลงนะครับโอเคใช้ได้นะครับ เทสกระจกไฟฟ้านะครับอ่าบานนี้นะครับกดลงออโต้นะครับ ออโต้อ่า ขึ้นนะครับ อ่าซ้ายนะครับ อ่า ขึ้นนะครับ ซ้ายหลังนะครับ อ่าโอเค เรียบร้อยครับขวาหลังนะครับ อ่าใช้งานได้ปกตินะครับ